ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำเดือน เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมังกรเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงดาวสำคัญอย่างดาวพฤหัสบดี มีการขยับปรับเปลี่ยน ซึ่งจะส่งผลให้ราศีมังกรมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงหุ้นส่วน สภาพแวดล้อม ระบบระเบียบ รวมไปถึงวิธีการทำงาน ก่อนหน้านี้คุณอาจเคยทำงานแบบหนึ่ง แต่เดือนนี้ดวงจะเปลี่ยนรูปไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าเป็นสิ่งไม่ดีเพียงแต่ในช่วงที่ดวงดาวเพิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่ๆแบบนี้ อาจส่งผลให้คุณต้องวุ่นวายอยู่สักหน่อย โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะต้องย้ายร้าน ปรับปรุงร้านใหม่ หรือมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามา ดังนั้นต้องเตรียมวางแผนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ดี อย่างไรก็ตามเชื่อว่าอีกสัก หนึ่งถึงสอง เดือนต่อจากนี้ พอดวงดาวเริ่มนิ่งแล้ว คุณจะเป็นราศีที่มีข่าวดีเรื่องการทำงานเข้ามามากขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องการเงินก็เริ่มมีข่าวดีเข้ามามากขึ้น คุณเป็นราศีที่ดวงดาวการเงินมีพลัง มีโอกาสในเชิงความก้าวหน้าทางด้านการเงิน และโชคลาภ รวมไปถึงมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา โดยโชคเรื่องการเงินสำหรับเดือนนี้จะมาจากอสังหาริมทรัพย์ หากใครเป็นนายหน้าขายที่ดินอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาให้ลุ้น อย่างไรก็ตามเดือนนี้คุณอาจมีรายจ่ายไปกับการต่อเติมซ่อมแซม ปรับปรุงสิ่งต่างๆด้วย ซึ่งถือว่าเป็นรายจ่ายก้อนโตพอสมควร เรื่องความรักนั้นต้องฝากเตือนสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว เพราะดวงดาวในเดือนนี้มีความวุ่นวายภายในบ้านเกิดขึ้น บางครั้งอาจมีสมาชิกในบ้านเจ็บป่วยไม่สบาย หรือมีประเด็นเรื่องญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจสร้างความวุ่นวายและสะเทือนต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่พอสมควร ถ้าจะให้ดีแนะนำว่า พยายามหาเวลาจัดโต๊ะเก้าอี้ย้ายของ เปลี่ยนมุมที่นั่ง จัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านใหม่เรียกว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเราเองเสียก่อน ก็จะช่วยแก้เคล็ดและลดความแรงของดวงดาวให้น้อยลงไปได้ ส่วนคนที่ยังโสดเดือนนี้ไม่ค่อยแนะนำเรื่องการเริ่มต้นความรักสักเท่าไหร่ เพราะดวงดาวในช่วงนี้ต้องแบ่งเวลาให้กับเรื่องการทำงานมากกว่า ส่วนเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุสำหรับตัวคุณแล้วไม่มีประเด็น จะมีก็แต่การนอนหลับพักผ่อนที่ไม่ค่อยเพียงพอ เพราะเป็นเดือนที่ยุ่งอยู่กับการทำงานเป็นหลัก ขอให้ดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ฝากเตือนไปถึงคนในบ้านในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่ของคุณ เดือนนี้อาจจะมีประเด็นเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้ ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่สุขภาพของคนรอบตัวให้ดี